ถิ่น นี้ หรือชื่อแดนทรชนท่านสถานถิ่นคนเด่นคนที่มืดมนสิ้นหน ทาง
เสียงปรบมือสักครั้งครับต้อนรับผู้กำกับการแสดงในค่ำของคืนวันนี้
ติดคุก มันสิ้นสุขแดนคุกตาราง ถิ่นดาวร้ายที่เดินลงทางมันน่า มาร้างข่าวราคี หลากหลาย ล้วนมากมายโจรทมิฬลวงกระเป๋า สูบเฮโรอีนปล้นค่ากิน สิ้นรักดี ตัด รักชิงย่องเบากองเขาก็มี เหล่าดารา คุมโซเพนีขาฝิ่นก็มีล้วน ดาวดารา ใคร ไม่กลัว คุกกลัวตารางเดินผิดทางลงเกมเข้ามา ใช้กลาง จำคุกไป จนกว่า รอนับวันเวลาเมื่อไรแล้วนับจะมี อภัย สาบแล้วแคล้วจากคุกพอกันที ซ้ำอีกคนคงโดนหลายปีตีโซ่ตรวนให้ช้ำใจ ติดคุกมันสิ้นสุขมีทุกรำไป สาบลาแล้วทุกลมหายใจ ทิ้งคราบดาวร้ายไม้เป็นคนดี
ครับพี่สาวครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใคร ไม่กลัว คุกกลัวตราง เดินผิดทางลงเกมเข้ามา ใช้กาม จำคุกไปจนกว่า รอ นับวัน เวลาเมื่อไรแล้วนะ จะมี อภัย สาบแล้วแคล้วจากคุกพอกันทีซ้ำอีกคน คงโดนนานปี ตีโซ่ตรวนให้ช้ำใจ ติด คุกมันสิ้นสุขมีทุกข์รำไป สาบลาแล้วทุกลมหายใจ ทิ้งคราบดาวร้ายมา ย เป็นคน ดี
เพลงจบเสียงปรบมือเปรียบเสมือนมาลัยสวรรค์มอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวที กราบขอบพระคุณนะครับผู้ชมทุกท่านที่ยังนั่งชมช่วยเชียร์เป็นกำลังแรงใจ
ดวงตกตาม เหมือนตามตอติดคุกเฝ้ารอง วันตาย หัวใจสี่ห้อง ผมร้องไห้ ต้องโยกย้าย เย้ยยัน ยามแงนคอ ขึ้นไปบนฟ้า กอดนึกอิจฉา กันแต่นก มันบินพโย พอพก มานึกถึงอก ของฉัน ยิงด้วยยี่สิบเอ็ดมม ยังดีกว่าทรมาน ครับได้รับโอกาสจาก ทีมงานวรต้อสิมานครสายสอง
กราบขอบคุณครับ ขออนุญาตศิลปินด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากมีคุณป๋าแดงงอบโพนะครับอาจจะมอบเงินนะครับสมทบกฐินนะครับถ้าจำไม่ผิดให้กับวัดหนองมะค่าเพราะฉะนั้นขอเชิญนะครับขอเรียนเชิญป๋าแดงงอบโพเลยครับด้านหน้าเวทีนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับป๋าแดงครับเชิญครับ
ครับเชิญเลยครับ จะได้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบรับรู้ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรหรือท่านผู้ใหญ่มีนั่งอยู่ไหมครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับขอเรียนเชิญเป็นตัวแทนรับหนึ่งท่านนะครับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับจาก ป๋าแดงอยู่ไหมครับ เดินมาแล้วเนาะครับเออผมก็ประทานอภัยด้วยนะครับ
อ๋อเชิญครับ
ท่านมาบอก มาบอกไว้นานแล้วทีนี้ผมลืมนะครับผมลืมท่านมาบอกนานแล้วเออเพิ่งจะนึกได้นะครับขอโทษป๋าแดงด้วยนะครับ ครับ เชิญท่านขึ้นมาข้างหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้ด้านหน้าเวทีก็พระเอกอาเดียวธาดานะครับสับเปลี่ยนกับน้องนพดลใจดีนะครับ
ก็ได้รับโอกาส
เชิญเลยครับป๋าแดงครับ
กับ อ๋อเชิญครับเชิญครับขอปากครับ
ท่านป๋าแดงงอโพนะครับจะมอบเงินให้กับทางวัดหนองมะค่านะครับ
ครับ ครับขอส่งตัวแทนมาสัก
สองพันบาท เชิญเลยครับด้านหน้าเลยครับ
สักท่านหนึ่งนะฮะเชิญครับเชิญครับ
ท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า
วิยาวัจกรหรือท่านผู้ใหญ่ กำลังมาใช่ไหมครับ
ขออนุญาตครับทางวัดก็คงจะส่งตัวแทน นะครับมามารับ นะครับ เ, เงินที่ป๋าแดงท่านเองได้ ร่วมอนุโมทนา
อ๋อท่านอดีตผู้ใหญ่วิรัตใช่ไหมครับครับ
เออเชิญครับ
ไวยาวัจกรตัวแทนของทางวัดนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับมอบให้กับทางวัด
อาจจะ
สองพัน แล้วก็จะมอบให้ลิเก สองหมื่น
<laughs> ขอเชิญช่างภาพมาประเทศด้านนี้เลยครับเชิญครับด้านนี้นะครับ โอ้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขออภัยป๋าแดงด้วยนะครับผมลืมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านน่าจะรอนาน <laughs> บอกว่านานนานอยู่นะครับ ดีเด็กเด็กเตือนนะครับว่าเออมีการมอบนะครับด้านหน้าพิธีอ่ะปรบมือให้กับเปิดป๋าแดงครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ครับขอให้บุญกุศลนี้ก็จงดลบันดาลให้ครอบครัวของป๋าแดงงอบโพนะครับจงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เงิน สองพัน นี้ที่ท่านถวายให้กับทางวัดหนองมะค่าก็ย้อนสู่ครอบครัวของป๋าแดงเป็น จาก สองพัน เป็น สองหมื่น ล้านเลยทีเดียวเชียวสาธุพร้อมๆกันครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับร่วมกับป่าแดงด้วยนะครับ เกือบยี่สิบปีแล้ว ที่ยมราชจะต้อง มาสูญสิ้นอิสรภาพ สวรรค์ช่างไม่เมตตาฟ้าช่างไม่เห็นใจข้าบ้างเลย ป่านชะนี้ มาลีนีน้องและลูกของฉัน จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบ ถ้าหากว่าท่านมีเมตตาต่อข้าบ้างแล้ว ถึงแม้ข้าจะลาลับดับขันไปซะจากโลกนี้ อยากจะเห็นหน้าลูกหน้าเมียสักครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าก็คงจะตายตาหลับ ไร้ญาติขาดมิตรที่จะมาเยียวยา นี่ข้ายมราช จะไม่มีโอกาสเห็นเดือนเห็นตะวัน กับเขาบ้างหรือไง มาลีดีจ๋า น้องเอ๋ย เจ้ารู้ไหมว่า ทุกวินาที พี่ยมราชคนนี้ ไม่เคยลืมเจ้าเลย พี่เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ ไม่สามารถปกป้อง ดูแล เลี้ยงดูและให้ความปลอดภัยต่อเธอ พี่ละอายใจตัวเองเหลือเกิน
มาแล้วครับ ขอสับเปลี่ยนดาราผู้แสดงในบทอิสเรศ จาก พระเอกปิยราชมาเป็นพระเอกต้นรักสิมนคร รับบทอิสเรศตัวที่สอง
เอ้าทำไมเพื่อนกูเปลี่ยนทำไมไม่เห็นมีใครเปลี่ยนกูเด้งวะ
เหรอ
เปลี่ยนแต่ก็พระเอก
อิสราเอล รออยู่นี่นะ
พะยะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะเข้าไปก่อน ไปดูซิว่า ยมราชเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
พะยะ
ยมราช
อุ้ยฝ่าพระบาท ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ เป็นบุญตาต่อกล้ามันชั้นเกือบยี่สิบปีแล้ว ไม่ได้ถวายการรับใช้ กล้ามันชั้น คงจะหมดบุญวาสนาเพียงเท่านี้ การมาในครั้งนี้พระองค์ท่านได้ทรงโปรดปราน ต่อนักโทษจากการเยี่ยงยมราช พระองค์ท่าน คงที่จะ โกรธจะเกลียด คงจะสั่งประหารกล้ามันชันหรือพระเจ้าค่ะ
มันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นได้ ไอยมราช ยมราช
พระเจ้าค่ะ
ที่ข้ามาในวันนี้เนี่ย ข้ามีข่าวที่จะมาบอกเจ้า ตอนนี้มีเด็กหนุ่ม ข้าให้ตำแหน่งเป็นถึงแม่ทัพ
ตำแหน่งแม่ทัพ
ใช่แล้ว
ได้ว่างมานานหลายปีแล้ว
ว่างมานานหลายปีแล้วนะสิ ตั้งแต่เจ้า
หมดวาสนาของยมราชแล้วจะมีใครที่ไหนมีบุญวาสนา ได้รับตำแหน่งนายทัพหรือพระเจ้าค่ะ
นายทัพผู้นั้น อยู่พระหัตถ์ซ้ายของฉัน ดูสิเด็กหนุ่มคนนี้
ขอประทาย
ขอแสดงความรู้จัก
พ่อ พ่อ พ่อ
แววเสียงเพรียก เรียกว่าพ่อ ใครกันนอบหนุ่มคนนี้ ช่างเหมือนน้องมาลินี แม่ยาบยีใช่เย้ยยัน เจ้าเปรียบลูกไก่ ใครเล่ากบ เอ็งเกิดจากอก ใครกัน มาเรียกเราว่าพ่อ นักโทษจากการอย่างเรา ไม่ได้สมควรที่ได้รับเกียรตินั้น
เสมือน บุพเพ นำพาให้เราได้เจอบิดา จนได้ ฟังลูกทางนี้ อย่าหันหนีไปไหน จะเอ่ยกล่าวให้ฟังขานพ่อผมยมราชแม่มารินี นี่แหวนวงนี้ เป็นพยาน
อิสราเอลใช่ไหมลูก
พ่อ
ลูกพ่อ
พ่อ
บุญรักษา พ่อดีใจเหมือนได้แก้ว คืนสู่เหย้าเข้าอกพ่อแล้ว
ลำบากพ่อแล้ว
เหรอเหรอ
เรานึกจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้า
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออคือ
ถอยเลยถอยเลย
เออคือเออพระองค์
นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
ก็ ครวญไม่ครวญและจะโปรดอาจยาโทษมิพ้นเกล้า เกล้ามันฉันมีความจริงที่จะกราบทูล
มีความจริงอะไร
นายทัพนาม อิสราเอลคนนี้ แท้ที่จริงแล้ว เขาก็คือสายเลือดของเกล้ามันฉันออกหลวงยมราช และมาลีนี ในฐานะเป็นหลานของพระองค์ท่านเองนะพระเจ้าค่ะ
ฮะ หลานป้า
อุ้ย
หลานลุง
หลานลุงเหรอ
พระองค์พระองค์กำลังจะบ่ายเบนหรือพระเจ้าค่ะ
เขาให้กูเล่นแบบนี้
จะเปลี่ยนรสชาติเหรอพี่พระองค์
หม่อมฉันบ้างพระเจ้าค่ะรอ
<laughs>
ไปค่ะ
หลานของลุง อิสราเอล เจ้าตอนนี้ได้เป็นแม่ทัพ แม่ทัพอิสราเอล แม่ทัพอิสราเอลคนนี้แหละ ต้องการอยากจะได้ท่านยมราช ไปเป็น ขวัญใจของเขาในการต้านศึกครั้งนี้
ฝ่าพระบาท
เจ้าเนี่ยจะได้ออกศึกต้านสงครามด้วย
นี่กล้ามฉันฝันไปหรือเปล่า กล้ามฉันคิดว่ากล้ามฉันจะต้องตายอยู่ในคุกแล้ว เป็นโอกาสที่กล้ามฉันจะได้รับใช้ชาติเคียงบ่าเคียงไหลกับนายทัพอิสราเอล ผู้นี้หรือพระเจ้าข้า
ใช่แล้วแต่
เออ
การไปในครั้งนี้
พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้าเองไม่ได้ให้ท่านไปสู้รบ แต่ให้ท่านไปเป็นทหารกองเสบียงเท่านั้น
กองเสบียง
มีดเล่นเข็มเข็มอันห้ามนำติดตัวไป ถ้าหากศึกครั้งนี้ มีชัยแล้วก็ ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ถ้าหากศึกนี้ พ่ายแพ้กลับมา ข้าจะตัดหัวท่าน ไปเลย
ฝ่าพระบาท ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ พ่อดีใจกับเจ้าเหลือเกินลูก
พ่อ ดีใจพ่อลำบากแย่แล้วมาหลายปี
ว่าพอดีใจเหมือนได้แก้วมาเจอลูกแล้ว นับนอเรา
เจอพ่อแต่กูยังไม่เห็นพ่อก็แม่กูเลยนี่
มันชื่นใจ ข้าพเจ้า ช่างหล่อเหลา จริงนี้ ขอบใจนะลูก เจ้าเองเป็นนายทัพอย่าประมาทนะลูกนะพ่อจะทำอาหารอร่อยอร่อยไปส่งให้กับเจ้าเพื่อจะได้มีกำลังต่อสู้กับศัตรูไงล่ะลูก
ความแค้นดิเดิมก็คือฟ้ารัน จะตามตัดหัวมันกลับมา ความแค้นบิดาจะสะสางให้ได้ ไม่กลัวแพ้พ่ายเป็นผี
ให้รบครั้งนี้มีชัยชนะ ขอให้คุณพระคุ้มภัย ปราบ เราร้ายที่มันทำลายหลีกลี จงหลังเลือด ยอมเสียสละ เหมือนเท้าสุระนารี
เราต้องมีชัยชนะกลับมา
ไปสิลูกพ่อจะเป็นกำลังเสริมเพิ่มกำลังให้อย่าทิ้งกันอย่าหนีกันนะลูกนะ
ไม่เคยทิ้งเพื่อนจ้ะ
ไปเดี๋ยวพ่อ
เราเดินทางกันเถอะนะลูกนะ
ทำไมกูไม่เจอเพื่อพ่อกูเด้อ
โอ้เฮ้